วันนี้จะพามากินห้าเครื่องดื่มอร่อยต้องแดกในไต้หวันไป 一杯青蛙撞奶少冰。ไข่มุกร้านนี้คืออร่อยที่สุดในโลกเนึบเนึบหนักหนักหอมน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ไข่มุกใส่กับนมสด บางคนไทยมารีวิวว่าเป็นชานม มันไม่ใช่ชานมนะ เป็นนมสดเลยนะ พนักงานจะถามว่าต้องการน้ำแข็งเท่าไหร่ เขาจะถามสั้นๆว่า冰块แล้วก็คุณเลือกได้ว่า
去冰、半冰、正常。
我要阿华田拿铁，
大杯的吗？
呃，小杯的。阿华田拿铁ก็คือโอวัลตินใส่นมสดนั่นเอง อันนี้โบโบบอกว่ารสชาติเหมือนรสโอวัลตินที่มาแจกที่โรงเรียนสมัยเด็กๆ ใครอยากย้อนความหลังก็แนะนำเลยนะ อยากใส่ไข่มุกลงไปเพิ่มก็บอกเขาได้เลยนะ เพื่อนสนิท
好，你好，
我要水果茶小杯半糖。
一百七十四号。
อันนี้เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ มีผลไม้อยู่ในชาด้วย กินแล้วสดชื่น คืออร่อยต้องแดกอ่ะ อืม อร่อยจริงนะ นอกจากถามน้ำแข็งแล้ว เขาก็จะถามเทียนตู้นะครับ
甜度冰块怎么调整？然后甜度冰块。
คุณเลือกได้ว่า
无糖、半糖、正常。
百香双响炮，
请问甜度冰块呢？
我要微糖。เมนูนี้ไม่รู้โกโก้ที่ไทยมีหรือเปล่า อันนี้คือน้ำสาวรส แล้วก็ใส่ไข่มุก แล้วก็วุ้นมะพร้าว อันนี้คือดีงามมาก ห้ามพลาด
珍珠红茶拿铁可以吗？是鲜奶茶。
好，可以。
做大杯的吗？
大杯
冰块甜度呢？
都正常。ชานมไข่มุกร้านนี้มันดังมากนะ เพราะว่า นมเขาอะหอม แต่ต้องต่อคิวนาน เพราะว่าเขาทำช้า แต่ว่า นมเขาหอมจริงๆนะ กินแล้วรู้สึกอร่อยอ่ะ ต้องมาแดกนะ วันนี้บอกวิธีสั่งน้ำทุกคนงงไหม ถ้างงจะจะแนะนำให้ทำแบบนี้นะ บอกว่าเอาปกติหมดเลย
冰块甜度呢？
都正常。ใช้คำว่า正常คำเดียว สั้นๆ ง่ายๆ ชีวิตดีๆ